เราเบรกมือทำยังไงวะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันเป็นแค่แบบ
เลือกทิศ
สตาร์ทรถแบบนี้ไม่เป็นด้วยซ้ำ
ทีนี้จะบวชไปคาเฟ่
ยังไม่ผ่านครึ่งวันแรกเลย
เดี๋ยวเตรียมถ่ายคุณตรงนั้นแต่ผมจะจับอะไรให้
หนึ่งสองสาม โอ้ย
ไม่มีการบอก
ไม่กลับไปไปไหน
อันนี้ยาวมากๆวอร์มเสียงวอร์มเสียง
แม่แม่ สามร้อยเอสครับสามร้อยเอส จะเอาแบบเร็วๆไหมถ้าเร็วๆหันหลัง
หนู
หันหลังดีกว่าสนุกกว่าหันหลังได้หาหาหากล้องด้วย
หน้านิ่งมากแม่
ห้าสตาร์ทห้าสตาร์ท
มันจะเห็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอคะพี่ มันจะไม่เห็นแบบ
เดี๋ยวพอมันเหวี่ยงมันก็จะเห็น
ชิบหาย ทำไมค้างอ่ะ
ตัวเล็กไงครับ ดีไม่ค้างโค้งนู้นนะ
เกือบค้างแล้วหนูก็ตกใจว่าเอาไงวะ
อันนี้ปิดเลยไหมครับ
ปิดเลย